สวัสดียามแลงพี่น้อง เอาพุละคางตี ไป
อันนั้นเด้บัดนี้
เดี๋ยวมาอีกรอบนึง
อ่ะถือ
<laughs> เอาวางไว้ก่อนก็ได้มาอีกรอบนึง
อย่าว่างเลยไปเถอะ
อึ๊บ บ่เท่าเดียวเพราะว่ามันถือได้กลับมาเอาบันไดอีกอยู่ครับ
เอา
ไปเลยครับ ยังน้อยๆ
นี่แต่
ก็ได้หน่อยลง ไปนี่ได้บ่
ได้
บ่ได้ขึ้นเทิงดีกว่า
ได้นะ
มันสิเป็นเปียกบ่ โอ้ย ลำบากอยู่พี่น้อง อันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดช่วงสร้าง โอ้ บักทั่วพ่อเกิดแล้วตัวนั้น อันนี้ข้างบักทั่ว ครับ อันนี้คืออย่าพาเดินลุยออกทางนี้ออกทางนี้ ทางต้นดู ครับ มาเฮ็ดข้างบักทั่วบักแตง ไว้กินไว้สร้าง ช่วงนี้ก็ขนของเข้าบ้านกันครับ เดี๋ยวจังออกมานอนหน้ามาอีกเทื่อนึงคันอากาศเป็นใจ แต่ว่าช่วงนี้พายุ เตียอะไรนะเตียหมู ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ กำลังมา อันนี้ฟักทอง ก็ออกเอ้ย ฟักทองก็งอกแล้วครับ เหลือแต่จะมาสักข้าง ตอนนี้อะไรไม่เล็ก อันนี้แตงไทย ออกดอกแล้ว แต่ช่วงนี้ฝนดี ออกดอกแล้วครับรอเป็นลูกเป็นผล อีกไม่นานเกินรออันนี้พุ่มใหญ่มากน่ากินน่าจะได้กินครับ หมดหรือยัง ปั๊บป้า วางกับพื้นก็ได้ครับเดี๋ยวจัดการเอง อึ๊บขึ้นเหรอ ไหวไหม ไหว ไอ้ ฝุ่นน้ำไม่เข้าหรอกเพราะว่ากันน้ำอยู่ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อาจสิบ่ได้บันทึกวิดีโอหลายปานใดเด้อครับ เนื่องจากฝนตกครับ พายุเตี้ยนหมูเฮานี่ล่ะ เข้าช่วง 24 25 26 นี่ครับ ก็เลยมาเฮ็ดมาซักค้างครับ มาเบิ่งผัก มาเบิ่งต้นไม้นะครับ มาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังได้แหน่นะครับ แต่ว่าก็นั่นถ่ายวิดีโอบ่ได้เยอะปานใดครับ เพราะว่าย้านฝน ย้านฝนแล้วบ่ได้ตั้งกล้องครับ ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็เบิ่งต้นไม้ครับ อันนี้ต้นทานตะวันนะครับ นี่เห็นนะ ขนาดปุ๋ยขี้ไก่เตรียมมายังบ่ทันได้ใส่เลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งฝนฟ้าถ้าจั่งใดก็จั่งมาใส่อีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้พายุเตี้ยนหมูถล่มหนักครับ แล้วช่วงหน้าฝนนี่มันก็เปียก เห็นบ่ครับ มันเปียก มันไปยากมายากจักหน่อยครับ การเฮ็ดก็สิช้านิดนึง อันนี้เป็นถั่วนี่ของพ่อนี่เกิดแล้วครับ เพิ่นซักค้างไว้ ยังทันได้แล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดต่ออยู่ครับ จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับเด้อครับ อาจสิมีการอัปเดตบ้างเป็นช่วงๆครับ สำหรับช่องคนบ้านนาก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับนี่ อันข้างหน้านี่ อ้าว อันนี้มีปลาแล่นด้วยครับนี่ ข้างหน้านี่เป็นทางเข้าเถียงนานะครับ นี่กำลังเฮ็ดไอ้ซุ้มผักครับ ซุ้มผัก ซุ้มมะแตงอยู่ เดี๋ยวจั่งใดถ้ามันเป็นหมากเป็นหยังแล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ฝากช่องคนบ้านนาด้วยครับเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ